إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله ผมขอเตือนตัวของผมเองและพี่น้องให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกย่างก้าวของชีวิต จงกลับเนื้อกลับตัวไปสู่พระองค์ จงรีบเร่งไปสู่การทำความดีงาม การทำความดีงาม ประการหนึ่ง ที่ไม่ควรละทิ้งเลยก็คือการบริจาค การบริจาคทานไปในหนทางของอัลลอฮ์นั้นเป็นเครื่องเป็นเครื่องหมายของบุคคลที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ ทำไม เพราะว่าคนที่บริจาคนั้นเขารู้ว่าทรัพย์สินของเขานั้น ที่เขาถืออยู่ในวันนี้นะ ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่หามาได้ด้วยกับความสามารถของเขา ไม่ใช่หามาได้ด้วยกับความเก่งกาจของเขา แต่ทว่าทรัพย์สินของเขานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานทรงประทานมันให้กับเขา เขาถึงจับจ่ายใช้สอยออกไป บริจาคออกไป เพื่อวันข้างหน้า เมื่อบริจาคออกไปแล้วนั่นแหละถือว่าเป็นทรัพย์สินของเขา เพราะมันจะมาเป็นพยานให้กับเขา มาประจักษ์ให้กับเขาในวันกิยามะห์ พี่น้องครับการบริจาคนั้น ยังบ่งบอกถึงว่าเรานั้นเป็นบุคคลที่อยู่ในหมู่ของคนดี เป็นการชำระล้างจิตใจ ทำให้ร่างกายของเรานั้น สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง การบริจาคเป็นการป้องกันภัยบาลาและเป็นการงานหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าคุซมินอัมวาลิฮิมซอดะกอตันตุตอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิม มุฮัมมัดเจ้าจงเอาส่วนหนึ่งจากทรัพย์สมบัติของเขานั้นมาเป็นทานเพื่อทำให้เขานั้นบริสุทธิ์ แท้จริงการซอดะกอนั้นพี่น้องครับเป็นการงานที่ประเสริฐ เป็นการงานที่ทำให้เรานั้นขยับเข้าใกล้ชิดพระองค์ การบริจาคพี่น้อง มันไม่ได้วัดค่ากันที่ว่ามากหรือน้อย มันวัดกันที่ว่าเรานั้นคิดดีต่ออัลลอฮ์อย่างไร สมมุติมีคนอยู่สองคนพี่น้อง คนหนึ่งมีเงินหลักแสน แต่เขาอยากจะบริจาคสักสามหมื่น แต่พอเขาบริจาคออกไปเขารู้สึกไม่ดีกับเงินที่เขาบริจาคออกไป เขารู้สึกว่าทรัพย์สินของเขามันบกพร่องลง แต่กับอีกคนหนึ่งที่เขามีเงินอยู่แค่ หนึ่งพัน บาท แต่เขาอยากบริจาคสองร้อย แต่เขามุ่งหวังเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลสองบุคคลนี้มีความต่างกัน จำนวน กับความหวัง บุคคลหนึ่งมีความเครียด เมื่อใช้จ่ายออกไปเมื่อบริจาคออกไปด้วยกับจำนวนที่มากกับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งบริจาคเพียงแค่สองร้อย แต่เขามุ่งหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ การที่เราปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใด มุ่งหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ ผลตอบแทนของมันนั้นมหาศาล การตอบแทนในการบริจาคก็มหาศาลเช่นกันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่ามาซาลุลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมฟีซะบีลิลลาห์ อุปมาผู้ที่บริจาคทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮ์กะมาซาลิฮับบะตินอัมบะตัตซะบะซะนาบิลฟีกุลลิซุมบุละติมมิอะตุฮับบะ อุปมาดังพืชดังเมล็ดพืชชนิดหนึ่ง ที่มันมีขึ้นเติบโตขึ้นด้วยกับเจ็ดรวงและทุกๆรวงของมันนั้นมีหนึ่งร้อย เมล็ด วัลลอฮุยุฎออิฟุลิมัยยะชาวัลลอฮุวาซิอุนอาลีม อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงที่ เพิ่มพูน ให้แก่ผู้ที่ อัลลอฮ์ทรงประสงค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงกว้างขวางผู้ทรงรอบรู้พี่น้องครับ การบริจาคอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ไม่ได้วัดกันที่ว่ามากหรือน้อย มันวัดกันด้วยใจว่าเราคิดดีต่ออัลลอฮ์ขนาดไหน การบริจาคถ้าเราคิดดีต่ออัลลอฮ์ ผลของมันนั้นเพิ่มพูนแน่นอน และการบริจาคนั้นพี่น้องครับจะทำให้เรานั้นเป็นอยู่ในอยู่ในหมู่ของคนดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซะรออิวัดฎอรอผู้ที่บริจาคทั้งในยามที่มีความสุขสบายและมีความเดือดร้อน วัลกาซิมีนัลฆอยซและบรรดาผู้ที่ข่มโทษ วัลอาฟีนะอานินนาสและผู้ที่อภัยแก่เพื่อนมนุษย์วัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรักผู้กระทำความดีงามทั้งหลาย พี่น้องครับการใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์นั้น ความประเสริฐของมันนั้นมากมายเหลือเกิน จะพูดให้หมดในคุตบะฮ์นี้เป็นไปไม่ได้ ต่อให้จะทำเป็นซีรีส์มันก็มากเหลือเกินกับหะดีษที่บ่งบอกถึงความประเสริฐของการ บริจาคณวันนี้จะนำออกมาบางประการด้วยกันซึ่งเกี่ยวกับความประเสริฐของการบริจาค รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามามินเยามินยุสบิฮุลอับดุฟีฮิ ไม่มีวันใดในยามเช้าเมื่อมาถึงบ่าว อิลลามาลาการยันซิลานิฟะยะกูลอะฮะดะฮุมา เว้นแต่จะมีมาลักสองท่านลงมา ฟะยะกูลอะฮะดะฮุมาแล้ว มาลักท่านหนึ่งจะกล่าวว่าอัลลอฮุมะอะอัลลอฮุมะอาติมุงฟิกอนคอลาฟา โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้มีสิ่งอื่นตามมาแก่ผู้ที่เขานั้น จ่ายผู้ที่เขานั้นบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ พี่น้องดูนะ ประโยคถัดมาที่ท่านนบีบอกวะยะกูลุลอาครอัลลอฮุมะอาติมุมซิกันตะลาฟา และมาลักอีกตนหนึ่งได้กล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดให้หมดไปแก่ผู้ที่เก็บเอาไว้ไม่ยอมบริจาค พี่น้องทำงานเก็บเงิน วันหนึ่งพี่น้องก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าพี่น้องบริจาค มันจะเป็นทรัพย์สินของพี่น้องมันจะไปประจักษ์กับพี่น้องว่านี่คือสิ่งที่เรานั้นได้ทำเอาไว้ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามานะกอซัสซะดะกอตุนมินมาลินการบริจาคนั้นไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินบกพร่องลงวะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซาและอัลลอฮ์ไม่ทรงเพิ่มให้กับบ่าวคนหนึ่งคนใดที่ให้อภัยกับคนอื่นนอกเสียแต่ว่าเกียรติยศ วะมาตะวาฎออะฮะดุนลิลลาอิลลารอฟะอะฮุลลอฮ์ และไม่มีคนหนึ่งคนใดที่เขาถ่อมตนนอบน้อมต่ออัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยกเกียรติให้กับเขา ท่านนบีบอกว่าทรัพย์สินนั้นมันจะไม่บกพร่องลง ด้วยกับการบริจาค มันจะบกพร่องลงถ้าเรานั้นไม่คิดดีต่ออัลลอฮ์ การตอบแทนจะยังไม่มาถึง มีชาวซะลัฟท่านหนึ่ง ได้เล่าว่า ได้บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์วัลลอฮิ ฉันได้บริจาคออกไปแต่ทรัพย์สินของฉันนั้นไม่ได้บกพร่องลงเลย ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งได้ยิน เขาก็บริจาคออกไป แล้วเขาก็บริจาคออกไปแล้วเขาก็บริจาคออกไป แต่ถ้าว่าทรัพย์สินของเขานั้นไม่ได้เพิ่มพูน อัลลอฮ์ไม่ได้เพิ่มพูนทรัพย์สินให้กับเขา ทรัพย์สินของเขานั้นมันบกพร่องลงตลอด เขาก็เลยไปหาผู้รู้ท่านนั้นเขาก็ถามว่า ฉันเนี่ยบริจาคแต่ทรัพย์สินของฉันนั้นมันบกพร่องลง ชายคนนั้นก็เลยตอบว่า ท่านทำเพียงเพื่ออยากจะรู้ว่าผลตอบแทนของมันคืออะไร ก็คือการที่เขาบริจาคนั้นเขาแค่อยากรู้ว่า มันจะได้กลับคืนไหม แต่ที่ฉันทำน่ะฉันหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉันหวังความเมตตาฉันหวังในวันกิยามะห์ นั่นคือความแตกต่างในการบริจาค มันเลยทำให้บุคคลหนึ่งนั้นได้รับการตอบแทนที่ดีกับอีกบุคคลหนึ่งนั้นทำให้ทรัพย์สินของเขานั้นบกพร่องลงโดยที่เขาก็อาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆ มีอีกหะดีษบทหนึ่งท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตะซัดดะกะ บิอะดลิตัมเราะตินมินกัสบินฏอยยิบ ใครที่เขานั้นบริจาค แค่เพียงเทียบเท่ากับอินทผลัมเม็ดหนึ่งด้วยกับ สิ่งที่เขาหามานั้นด้วยกับสิ่งฮาลาล ก็คือสิ่งที่เขาบริจาคไปนั้นน่ะเขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงที่จากสิ่งที่ฮาลาลไม่ได้หาจากการเล่นหวยจากการเล่นพนันหรืออื่นๆที่ไม่ฮาลาล วะลายักบาลุลลอฮุอิลลาฏอยยิบะ อัลลอฮ์จะไม่ทรงตอบรับสิ่งใดเว้นเสียแต่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดี ฟะอินนัลลอฮะยักบาลุฮาบิยามีนิฮิ และพระองค์จะทรงตอบรับด้วยกับพระหัตถ์ข้างขวาของพระองค์ ซุมมายุรับบีฮาลิซอฮิบิฮาพระองค์จะฟูมฟักมันจะทรงเก็บมันกะมายุรับบีอะฮัดกุมฟูลูฮุ เหมือนที่พวกท่านคนหนึ่งนั้นฟูมฟักม้าจนกระทั่งมันโตเท่าภูเขา ทรัพย์สินพี่น้อง อย่างที่บอกไปว่ามันไม่จำเป็นต้องมากในการที่เราจะบริจาค หะดีษบทนี้ได้บอกอยู่ว่าเพียงแค่เท่ากับอินทผลัมเม็ดเดียว แต่ว่ามันเป็นการหามาด้วยกับสิ่งที่ฮาลาล อัลลอฮ์จะ รับมันด้วยกับพระหัตถ์ขวาของพระองค์ พระองค์ไม่ได้บอกนบีไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องบริจาคทั้งหมด ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณคิดดี ฮุสนุซอนบิลละห์ ด้วยกับสิ่งที่คุณบริจาคไป มันจะเป็นสิ่งที่ คุณได้รับคุณค่าอย่างมหาศาล ท่านอิบนุท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลาฮะซัดอิลลาฟิสนะตัย รอจุลุนอาตาฮุลลอฮุมาลัน ฟะซัลละตอฮุอะลาฮะลากะติฮิบิลฮัก ไม่มีการอิจฉาใด ที่อนุญาตให้ทำได้เว้นเสียแต่สองประการ คือคนคนหนึ่งที่เขามีทรัพย์สินมากมาย และเขาก็ควบคุมมันใช้จ่ายมันไปในทางที่ชอบไปในทางที่หนทางของอัลลอฮ์ วะรจุลุนอาตาฮุลลอฮุลฮิกมะฟะฮุวะยักดีบิฮาวะยุอัลลิมุฮาและคนคนหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้เขานั้นมี รู้จักใช้สติปัญญามีฮิกมะห์และเขาก็ใช้มันกับตัวเองและสอนมันกับผู้อื่น พี่น้องครับหะดีษต่างๆเหล่านี้บ่งบอกถึงการบริจาคการบริจาคที่ เป็นการแสดงความ เชื่อมั่น ว่าเรานั้นจะได้รับผลตอบแทนที่ดียิ่งนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เรานั้นปฏิบัติตามที่แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกได้สอนได้กำชับเราเอาไว้ อัลลอฮฺทรงทำให้มันเป็นสาเหตุสาเหตุหนึ่งเป็นการตอบแทนจากทรัพย์สินที่เรานั้นได้ใช้จ่ายออกไป มันจะไม่ลดน้อยลง ทรัพย์สิน จะไม่ถูกตอบรับ ทรัพย์สินที่บริจาคจะไม่ถูกตอบรับถ้าไม่ได้มาด้วยกับวิธีการที่ฮาลาล ไม่ได้หามาด้วยกับวิธีการที่ถูกต้องตามนัยยะของอัลอิสลาม พี่น้องครับ การที่เราทำความดีเพื่อใคร แน่นอนเราหวังเพื่อการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สิ่งที่เราทำเราบริจาคออกไปเพื่อตัวเราเอง เพื่อวันกิยามะห์ เพื่อน้ำหนักในตาชั่งข้างขวาของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะมาตุงฟิกูมินกอยริมฟาลิอันฟุซิกุมและสู่เจ้าบริจาคความดีใดๆอันเนื่องก็มาจากเพื่อตัวของพวกเจ้าเอง ไม่ใช่เพื่อใคร สิ่งที่เราทำความดีงามต่างๆนานาการบริจาคเพื่อตัวเราเองทั้งสิ้น เพื่อความปลอดภัยในวันกิยามะห์ เพื่อตาชั่งข้างขวาของเราจะได้หนักกว่าข้างซ้าย ท่านอุกบะบินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า กุลกุลลิมริอิมฟีซิลลิซอดะกอติฮิฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แต่ละคนนั้นเขาจะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของเขา ในวันกิยามะห์เนื่องด้วยมาจากการบริจาคของเขา การบริจาคของเขานั้นจะทำให้เขานั้น มีร่มเงาในวันกิยามะฮ์ ฮัตตายุฟซอลบัยนันนัสจนกว่าเขาจะถูกพิพากษา ระหว่างผู้คน พี่น้องครับการบริจาคแม้เพียงเล็กน้อย ในหะดีษไม่ได้บอกเลยว่าคุณจะต้องบริจาคให้มากเพื่อที่คุณนั้นจะแลกมาด้วยกับผลตอบแทนก็คือ การที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้มีให้เกิดขึ้นกับคุณ ท่านอาดียะ ท่านอาดีบินฮาติมรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิตตะกุนนารวะลาบิชักกิตัมเราะห์ จงเกรงกลัวนรกเถิด โดยการบริจาคแม้เพียงอินทผลัมเสี้ยวเดียวพี่น้อง อินทผลัมเสี้ยวเดียวก็ ยังมีตัวบทหะดีษให้บริจาค เราอย่าไปมองว่าการบริจาคนั้นจำเป็นจะต้องมากโข ให้ด้วยกับจิตใจที่มั่นคงด้วยกับความอิคลาส ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนถึงแม้ว่ามันจะเท่าผงธุลีก็ตาม พระองค์จะทรงตอบแทนพระองค์จะไม่ทรงอาธรรมต่อการงานใดๆของพวกเรา พระองค์จะทรงตอบแทนทั้งหมด การบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์พี่น้องครับเป็นสาเหตุ ป้องกันเราจากไฟนรก การบริจาค จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากความสะพรึงกลัวความน่ากลัวในวันกิยามะห์ และการบริจาคจะทำให้ภาคผลบุญนั้น มันยังดำเนินต่อไป กับการบริจาคนั้น ถ้ามันเป็นซอดากอญารียะห์ต่อให้เรานั้นจะลงไปอยู่ในหลุมฝังศพแล้วก็ตาม มันยังเป็นภาคผลมันยังเป็นความดีกับเราที่ยังจะเกิดขึ้นกับเราต่อไป พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การบริจาคในช่วงเวลาเวลาไหนดีที่สุด การบริจาคในช่วงเวลาที่เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่ใช่บริจาคในช่วงเวลาที่เรานั้นใกล้จะเสียชีวิต คนนั้นเอาไปเท่านี้คนนี้เอาไปเท่านั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า มีชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้กล่าวกับท่านรอซูลว่าโอยารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์ อายุซอดะกะฮ์อาซอมอัจรอการบริจาคใดได้ผลบุญมากที่สุด กอละอันตะซัดดะกะวะอันตะซะฮีฮ์ การบริจาคในขณะที่ท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ชะฮีฮุน ยังเสียดายเงินตักชัลฟักร กลัวความยากจนวะตะมุลุลกินาและปรารถนาความร่ำรวย วะลาตุมฮิลุฮัตตาอิซาบะละกะติลฮุลกูมกุลตะลิฟุลานินกะซาวะลิฟุลานินกะซาวะกอดกานะลิฟุลานิน แต่ท่านก็ยอมบริจาคไม่เพิกเฉยไม่รอให้ความตายนั้นมาถึงลูกกระเดือกค่อยกล่าวว่าฉันจะให้กับคนนั้นเท่านี้ฉันจะให้กับคนนี้เท่านี้และแน่นอนมันย่อมเป็นของคนนั้นจริงๆพี่น้องครับ จากความเมตตาความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงมีให้กับเรานั้นมากมายเหลือเกิน แต่ละคนอาจจะได้รับแตกต่างกันไป แต่ความเมตตาของพระองค์นั้นมากมาย ทุกวันนี้ที่เราหายใจ ก็มาจากพระองค์ เราเรียนสอบผ่านก็มาจากพระองค์ การงานที่มันได้ดิบได้ดี ก็มาจากพระองค์ ลูกหลานที่ดีก็มาจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์ให้มากๆพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่ความสามารถของเรา เว้นเสียแต่ว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมันให้กับเราและมีอีกสิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงโปรดปรานทรงให้กับเรา นั่นก็คือในขณะที่เราเสียชีวิตไปแล้ว ผลบุญของเรานั้น ยังตามติดเราไปด้วยนั่นก็คือซอดะกอญารียะฮ์ คือการบริจาคที่เป็นทานไหลลิน ดังที่มีหะดีษ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซามาตัลอินซานอิงกอตะอามาละฮูอิลลามินซะลาซิน เมื่อมนุษย์คนหนึ่งคนใดเขาได้เสียชีวิตลงการงานของเขานั้นจะถูกตัดขาดเว้นแต่สามประการด้วยกัน ซอดะกอตุนญารียะฮ์ ซอดะกอญารียะฮ์ทานไหลริน วะอิลมุนยุนตะฟะอุบิฮิและความรู้ที่ยังไปวะวะลาดุนซอลิฮยะดะอูฮุละและ บุตรที่ดีที่เขาขอดุอาให้ พี่น้องครับ ทานไหลรินจะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกกับเรา ถึงแม้ว่าเรานั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว ทานไหลริน จะเป็นประโยชน์กับเรา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ให้เกิดกับมนุษย์ ด้วยกับความเมตตาความโปรดปรานของพระองค์ ขณะเราเสียชีวิตไปแล้วการงานของเรานั้นถูกตัดขาดทั้งสิ้น จะขอกลับมาทำละหมาดจะขอกลับมาบริจาคก็ไม่ได้แล้วณวันนี้พี่น้องครับ จง คิดเสมอว่าสิ่งที่เราได้นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงประทานมันให้กับเรา หาใช่เช่นนั้นแล้วไม่เราก็ไม่สามารถจะได้ถ้าพระองค์ไม่ให้กับเรา ต่อให้เราจะพยายามขวนขวายมันขนาดไหนก็ตาม มันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าพระองค์ไม่ให้ ถ้าพระองค์ไม่ทรงประทานมันให้กับท่าน ท่านมีทรัพย์สินเงินทองมีรถขับมีบ้านที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่น ล้วนแล้วแต่เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้วพี่น้อง การบริจาคไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินของเรานั้นบกพร่อง ถ้าเรามีความอิคลาส มีการคิดดีต่ออัลลอฮ์ เราจะได้ผลตอบแทนที่ดี บริจาคเท่าที่เราสามารถ เท่าที่เราตั้งใจ เท่าที่ทำให้เรานั้นไม่คิดไม่ดีต่อเงินที่มันได้จับจ่ายใช้สอยออกไป เพื่อหวังการตอบแทนที่ดีจากพระองค์เพื่อที่เรานั้น จะได้เป็นหนึ่งในบุคคลที่อยู่ในหมู่คนดีอะกูลุมาตัสมะอูนวัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلوا وسلموا على إمام المتقين وسيد الأولين الآخرين محمد بن عبد الله كما أمركم الله بذلك في كتابه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين عن أئمة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وأبي السبطين علي وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.